อย่างนี้พี่เคที่เนี่ย เขาถามว่าอ่านตามเลยนะ สวัสดีค่ะ คุณต้นหอติดตามไลฟ์ YouTube ช่องปลาส้มแมนเกือบทุกวันนี่ใช่ไหมทุกคนพูดเหมือนกันเลยนะนี่นะครับ นี่เป็นการบอกนะไม่ใช่ขิงใครนะ อยากจะรบกวนสอบถามว่า 1 เหตุผลที่ต้อง privacy เพราะว่าผมอยากจะให้เห็นเหตุการณ์จริงๆเนาะ แล้วก็เล่าไปตามความจริงจากที่เขามีเลยเนาะ คือ เนี่ยพี่เคที่เนี่ยเขาบอกว่านามสมมุตินะเขาบอกว่ามี BTC อยู่จำนวนหนึ่งประมาณ 0.3 BTC แล้วก็จะ DCA ไปเรื่อยๆจนถึง 1 BTC ซึ่งอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่ดีมาก เป็นจุดประสงค์ที่ดีมากๆเพราะว่า สำหรับผมนะถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ถ้าเราจะมีเงินเกษียณอย่างมั่นคง1 BTC รอดชัวร์นะ1 BTC รอดแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เก็บไปจนกว่าเราจะเกษียณขอให้เก็บตรงนี้ได้เนาะ ถ้าต้องการ passive income จาก BTC ที่มีเป้าหมายนะ 5-8% passive income ก็คือแบบไม่ได้ถือ BTC ไว้เฉยอะ อาจจะเอา Bitcoin ไปทำนู่นทำนี่อะนะ ควรจะเป็นอะไรดีคะ Lending ไหม Yield Farming Liquidity Pool และด้วยแพลตฟอร์มไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือถามเป็นคำถามเนอะซึ่งจริงเขาเหมือนเขาพี่เคที่เนี่ยหาข้อมูลและ list มาเลยนะว่าเอ้ยอะไรดียังไงไม่ดีนะ ก็ ผมตอบตรงนี้เลยแบบง่ายจริงๆคำถามนี้ง่าย การที่เรามี BTC อยู่นะ แล้วเราเลือกที่จะเอา BTC ของเราอะ ไปกินดอกเบี้ยแล้วกันไม่ว่าด้วยวิธีไหนเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงนะครับผมขออนุญาตพูดถึงคำของ อาจารย์ดร.นิเวศเนาะแต่เขาไม่ได้พูดถึง BTC หรอกเขาพูดถึง หุ้นเวลาคนที่เอาหุ้นไปเล่นสิ่งไปแบบเล่นเสี่ยงๆกับหุ้นน่ะ สิ่งที่เรากำลังทำคล้ายๆกันคือการที่เราเอา BTC ไป หาผลตอบแทนกินดอกเบี้ยเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการเก็บเศษเหรียญบนทางด่วนเนาะ การเก็บเศษเหรียญบนทางด่วนน่ะ เรา จะ เก็บเศษเหรียญได้ไปทุกๆวัน แต่มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราจะถูกรถชน อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกัน วันที่ถูกรถชนน่ะทุกอย่างก็จะหายไปหมดเลยสิ่งที่เราต้องการเก็บออมจนเกษียณเนี่ย ก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เริ่มต้นในการเก็บออม BTC นะพี่ ขอแนะนำว่า ไม่ให้กินดอกเบี้ยเลยนี่คือความคิดของผมนะแต่ใครจะทำอะไรอีกเรื่องนึงนะสำหรับคำแนะนำของผมคืออย่าเอา BTC อ่ะไปกินดอกเบี้ยเลย ให้เก็บออมไว้เฉยๆอย่างปลอดภัยเพราะสิ่งนี้คือเงินออมยามเกษียณ โอเคไหมสิ่งนี้คือเงินออมยามเกษียณนะ พี่ควรที่จะสะสมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ DCA ไปเรื่อยๆ มีเงินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เก็บออมไปเรื่อยๆ ตั้งเป้าไว้ ให้ถึง 1 BTC ถ้ายากเกินไป ไม่ถึงไม่เป็นไรทำให้ได้มากที่สุด โอเคไหม ทีนี้แต่ว่าถ้าพี่จบหลักสูตรแรกแล้วก็คือ สามารถมี 1 BTC แล้ว พี่โอเคแล้ว พี่อาจจะ allocate ไปสู่การลงทุนได้ เพราะว่าเงินออมพี่ผมถือว่าพี่ safe แล้วในเรื่องของการเก็บออมยามเกษียณ พี่อาจจะ allocate port พี่อะไปที่ตัวอื่นๆ เช่นยกตัวอย่าง Ethereum อย่างเงี้ย ถ้าพี่ allocate port ไปที่ Ethereum ในกรณีที่ ทำขั้นแรกเสร็จแล้วคือเก็บออม Bitcoin อ่ะให้ถึง 1 BTC นะ อย่าง Ethereum เนี่ย โดยส่วนตัวเวลาผมแนะนำซึ่งผมผ่านมาเยอะมาก ผมบอกเลยว่าผมผ่านเหตุการณ์ DeFi มาเนี่ย โดยเฉพาะ wave ที่แล้วเนี่ย เราผ่านมาทุกท่าแล้ว สำหรับผมนะสำหรับ Ethereum นะ Ethereum เนี่ยฝากแค่กิน stake ก็พอ แค่นั้นเลย สมมุติว่าใช้ของ Lido ก็ได้ ถูกไหมใช้ Lido กิน stake ประมาณ 3% กว่าๆพี่ทำแค่นั้น สมมุติถ้าพี่ถือ Ethereum ใช่ไหม พี่ถือ Ethereum เองใช้ Hardware Wallet ใช่ไหมแล้วก็ stake ผ่านตัว Lido ตัวแพลตฟอร์มเนาะเราไม่ต้องไปเปิด node เองหรอกยาก เนี่ยถ้าเป็น Ethereum ก็แนะนำแบบนี้ หรือถ้าเป็นเหรียญอื่น เป็น BNB ยกตัวอย่าง BNB หรือ Solana ก็ได้ Solana ก็มีการ stake node ของตัวเองก็ stake ไปหาแพลตฟอร์มที่ เป็น top 1ละกันเป็น leader อย่างของ Ethereum มันมีเป็น Lido เนี่ยมัน number one ไง ก็ Solana ก็ลองหาดูผมไม่แน่ใจว่าเออ ตัวไหนผมไม่เคยดู Solana มาก ถ้าจำไม่ผิดน่าชื่อ Jito อะไรอย่างงี้ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ หรืออย่างเช่น BNB อย่าง BNB เนี่ย มันต้อง stake ผ่านตัว Centralized Exchange ก็คือ Binance นะครับ เพราะฉะนั้น BNB เนี่ยถ้าแนะนำให้ทำ stake เนี่ยก็คือ stake ผ่าน Binance นั่นแหละ นะครับ แล้วก็ถ้าตอนช่วงที่เป็นตลาด crash เนี่ย เป็นไปได้ก็อาจจะ เลิก stake แล้วก็อาจจะ ออกดึงเงินออกจาก Centralized Exchange อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย คือช่วงที่มันตลาด crash เนี่ยผมแนะนำว่าไม่อยากให้ฝากใน Centralized Exchange เพราะมันเดี๋ยวเราจะกังวล เพราะมันจะมีข่าวลือไม่ดีมาตลอดต่อให้มันยังไม่ล่มก็ตาม แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราจะกังวลเนาะก็แล้วแต่ทีนี้พอมาดูในส่วน อันนี้คือเหรียญใหญ่ๆจริงๆผมแนะนำแค่นี้เลย อย่าไปเล่นท่ายาก สำหรับผมผมแนะนำแค่นี้ แต่ที่เหลือจากนี้ไป เป็นการให้ความรู้นะ เขาบอกว่า lending ดีไหม คือผมบอกว่าสำหรับผมนะ อย่างเช่น lending หรือ yield farming อะไรพวกเนี้ย ผมว่าถ้าเราจะเสี่ยงเนี่ย สำหรับผมนะ ควรเสี่ยงตัวที่เป็น star คือตัวที่มีชื่อเสียงเยอะๆ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่าง lending เงี้ย มันต้อง แล้วก็นอกจากเสี่ยงที่เป็น star แล้วเนี่ย ยังต้องได้ผลตอบแทนอื่นๆเพิ่มเติมถึงจะเสี่ยงคุ้ม เช่น อย่าง Ethereum เนี่ย มีส่วนหนึ่งผมไปฟาร์ม ใน ชื่อว่าอะไรนะ Spark Spark เนี่ย เคยเปิดให้ดูแล้วใช่ไหม ซึ่ง Spark เนี่ย มันเป็น lending ของ MakerDAO เพราะฉะนั้น มันน่าเชื่อถือ ถูกไหม เพราะว่า MakerDAO เนี่ย ทีมแข็งแกร่ง Smart Contract น่าจะ Secure ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย Spark เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทาง MakerDAO หรือทาง Sky เปลี่ยน rebrand เป็นทาง Sky เนี่ย ทีนี้ที่ผมฝาก Spark เพื่อ lending เพราะอะไร ทำไมผมไม่ใช้ เอา Ethereum ไปฝากที่ Lido ผมต้องการ สิ่งที่ผมต้องการมันมีหลายอย่าง อันที่หนึ่ง ตอนที่เราฝาก lending ที่ Spark เนี่ย ผมเอา Ethereum ฝากเนี่ย ผมได้ดอกเบี้ยส่วนหนึ่ง แต่ไม่เท่าอย่างใน Lido เนี่ย Stake เนี่ยได้ดอกเบี้ยประมาณ 3% กว่าใช่ไหม แต่ใน Spark ผมได้ประมาณ 1.9% ประมาณ 2 ตีประมาณ 2% อ้าว แล้วไอ้ส่วนที่มันหายไปอะไร cover ตอนที่ผมฝาก Spark เนี่ย เพราะผมต้องการ leverage ด้วย ผมก็คือกู้ DAI ออกมา พอกู้ DAI ออกมาเสร็จผมก็ไปซื้อ ETH แล้วผมก็มาฝากต่อ เห็นไหมว่าผมได้อีกต่อหนึ่งด้วย ผม leverage ต่อ เพราะฉะนั้นสมมุติผมมีอยู่ 10 ETH ใช่ไหมคิดง่ายๆนะ แต่มันไม่ถึงหรอก ผมก็กู้มาแล้วไปซื้ออีก 10 ETH แล้วมาฝาก เพราะฉะนั้นจากที่ได้ 2% เนี่ย มันก็ได้เบิ้ลถูกไหม แต่อย่าลืมว่าเรามีหนี้อยู่ หนี้ที่กู้ได้ แต่ผมเองเนี่ย ก็มองว่าการกู้ DAI ออกมาที่เป็นเสียเป็นหนี้เนี่ย ดอกเบี้ยที่เป็นดอลลาร์ fix เนี่ย มันได้ เขาเรียกว่า มันจ่ายได้ และ ข้อได้เปรียบอีกอันนึงในการฝาก Spark ก็คือ ผมได้ AirDrop ด้วย การที่เราฝาก Ethereum ไปปุ๊บ แล้วเรากู้ DAI ออกมาใน Spark ผมได้ AirDrop เหรียญ Spark เห็นไหมว่าการ lending ของผมอะผมหวังผลหลายทาง อันเนี้ยถึงจะเสี่ยง คุ้มเสี่ยงนิดนึง ในโลกของ DeFi นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นพอร์ตที่ ผมรู้อยู่ว่าผมทำอะไรแล้วผมเสี่ยงถูกไหมสิ่งที่ผมแนะนำ พี่ไม่ผมไม่แนะนำให้พี่มาถึงขั้นที่ตอนที่3ผมแนะนำให้พี่แค่เสร็จขั้นตอนที่1อ่ะทุกอย่างก็ happy แล้วก็คือการเก็บออมบิตคอยน์ ส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยที่บอกว่าเอ้ยเอา Ethereum ไป stake node ก็พอหรือเอา Solana ไป stake node หรือ BNB stake ผ่าน node ซึ่งผ่าน Binance เนี่ย ขั้นตอนที่2เนี่ยผมมองว่าเป็นการที่เรา allocate port มาเพื่อเรียนรู้ การ stake เพื่อเรียนรู้ ecosystem ของมันด้วยอันนี้คือผลพลอยได้ที่ไม่ใช่ได้แค่ดอกเบี้ยเนอะแต่ BNB มันมีผลพลอยได้อื่นเยอะคือได้ launch pool ด้วยได้ airdrop ด้วยได้ stake ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนเพิ่มเติม ส่วนที่3เนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับ ที่ผมเล่นมาทุกท่าแล้วผมมองว่าสุดท้ายอ่ะ มันสู้แบบวิธีที่1ไม่ได้ สุดท้ายเราโอ้โหเล่นแร่แปรธาตุซะเยอะเลยสุดท้ายอ่ะ บวกลบคูณหารกันแล้วอ่ะวิธีที่1อ่ะ ตอบโจทย์กว่านะครับแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลคือ เราเองต้องการ ผลลัพธ์หลายๆอย่างเราก็เลยลอง allocate ดู แล้วก็บวกกับเราก็ ทำงานสายนี้ด้วยเนาะมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยการลงมือทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแล้วไหนถ้าผมไม่ลงมือทำด้วยตัวเองผมก็มาแชร์พี่ไม่ได้ เนาะคือเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไปอ่านของคนอื่นแล้วเรามาแชร์ได้เหมือนเรื่องที่เรา ทำเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องทำเราต้องเป็นคนลงมือทำเองใช่ไหมอันนี้ก็คือ คำตอบที่อยากแชร์ทั้งหมดให้กับพี่นามสมมุติว่าเครที่ด้วยนะครับ